สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสตูลจัดพิธีแห่ผ้าขึ้นห่มพระบรมธาตุเจดีย์ศรีเมืองใต้ ณ วัดชนาทิพย์เฉลิม พระอารามหลวง อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล เพื่อร่วมสืบสานประเพณีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนชาวไทยพุทธ และพี่น้องชาวเมียนมาได้ร่วมแห่ขบวนผ้าพระบฏผ้าห่มพระธาตุที่ยาวไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เมตร จำนวน สาม ผืน มาบรรจบกัน และได้วาดเรื่องราวพระพุทธประวัติ ศาสนาพุทธ ลงบนผืนผ้าพระบฏ นอกจากนี้ยังได้ออกแห่ขบวนผ้าพระบฏ รอบตัวเมืองสตูล ให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันกราบไหว้บูชาอีกด้วย โดยมีนางคณิษฐาคำจันแก้ว วัฒนธรรมจังหวัดสตูล พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ นำขบวนแห่ผ้าพระบฏ แห่รอบพระบรมธาตุเจดีย์ศรีเมืองใต้และพระอุโบสถจำนวน สาม รอบ ก่อนอัญเชิญผ้าขึ้นห่มพระบรมธาตุเจดีย์ศรีเมืองใต้ โดยมีขบวนรำวงกลองยาวของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองสตูล ร่วมสร้างสีสันภายในงานด้วย อย่างไรก็ตามสำหรับภาคค่ำในวันนี้จังหวัดสตูลจะมีพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชา ณ พระอุโบสถวัดชนาทิพย์เฉลิม พระอารามหลวงอีกด้วย